และวันนี้ผมจะเอาตู้ตะพาบบินธุรกิจพารวยของผมเอาไปตั้งที่สตู Epic Time เนื่องจากผมรู้สึกว่าผมเอามาตั้งที่สตูของผมแล้วเซอร์ไพรส์ทีมงานขายโคตรจะดีเลย <laughs> แล้ววันนี้ผมเลยจะมาลองดูว่ามันจะขายดีจริงไหมและทางลูกค้า Epic Time จะถูกใจกับตู้ตะพาบบินของผมหรือไม่จะเป็นยังไงกดไลค์แล้วไปดูกันเลย
โอ้โห
และตอนนี้ครับเราได้เอาตู้ตะพาบบินครับมาตั้งที่สตู Epic Time แล้วทุกคนนะซึ่งคอมเมนต์บอกให้เยอะเลยนะครับว่าให้เอามาตั้งที่นี่และวันนี้เราจะมาหารายได้จากที่นี่ทุกคนนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะอยู่ข้างในนะครับทุกคนอยากสั่งจัดให้
อุ้ย
ตะภาพบินคือพี่บี้เขาเอามาตั้งเหรอ
ใช่ใช่เขาพามาเซอร์ไพรส์ใช่เซอร์ไพรส์พวกพี่
แล้วให้ถ่ายคลิปด้วย ไอ้พูดว่าอันนี้คือพี่บี้ไม่ได้มาเหรอ
ไม่มาไม่มาไม่มาเขาฝากตู้มา
เชี่ยทุกคน เขาฝากตู้มาเห็นเราผมลองสั่งดูดิ
กินอะไรดีพี่
เคยเห็นแต่เต่าบินนี่แต่ภาพบินป่ะเท่าไหร่วะเนี่ยเขาคืนมีทอนปะเนี่ย
พี่เอกคืนด้วยนะ
มี
เอา ชเวฟพี่อยากกินชเวฟมะนาวเนี่ยว่าชเวฟชเวฟนี่ชเวฟใส่เงินก่อนเหรอใส่เงินก่อนเหรอ
กดก่อนกดก่อน
กดก่อนอันนึงชเวฟ แล้วใส่เงินยังไงอะนี่เหรอ
มาครับช่องใส่เงิน
ไหน
อ่ะรอรอครับรอรอ
เฮ้ยมีตังทอนด้วยโคตรเจ๋ง
แม่นแล้ว
ทุกคนครับตอนนี้
สั่งได้เลยเหรอ
เมื่อกี้น้องทีมงานพี่บี้บอกว่าพี่บี้ส่งตู้ตะภาพบินมาให้เนี่ยเขาสั่งอันนี้ไปชเวฟเว้ยแล้วมันเนี่ยมีทอนเงินมีใส่เงินแบบโคตรเจ๋งอ่ะ
เฮ้ย
ต่อไปนี้ออฟฟิศเรามีตู้ตะภาพบินแล้วมึงไม่ต้องไปแล้วเซเว่น
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไมเสียงตู้แบบคุ้นๆอย่างวะ
สั่งชเวฟเดี๋ยวชิมดูดิ
มะนาวโซดาเหรอ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อะไร
เอา อะไร
คืออะไร อะไร
พี่คืออะไร
มึงชิมดู ชิมดู
โอ้โห
เฮ้ย อะไร
อันนี้โคตรพ่อโคตรแม่ชเวฟ ว้า ทุกคนครับเครื่องพังปะเนี่ยดูดิ
เฮ้ยลองเมนู
มะนาวยก
ใครจะกรอกกดอะไรไหม
เมื่อเช้า
ตายอยากกินอะไรใช่ไหมกินอะไร
เอามาม่าเหรอใครมาม่า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เอ้ย
มีแถม
แป๊บ
อ้าว
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ให้เอาไปทิ้ง
อ๋อ
ขอบคุณนะตู้
เฮ้ยพี่เอกไอ้โน้ตอยากกินมาม่า
ไอ้มีมาม่าด้วยเหรอ
กดนะ
เฮ้ยมาม่าต้องมีกุ้งจริงด้วย
ก ด
เฮ้ย
จ่ายดิจ่าย55 บาทมีบ้างเงินน่ะกดเฉยๆอะน้อง
สแกนจ่าย
สแกน QR ไง
มีสแกนมีสแกน
สแกนไป นี่ดูดิมันดูดเข้าไปแล้วดูดิดูดเข้าไปเลยอะ
ไหนอะ
ดุบเห็นปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยไม่เชื่อลองดูดิกูหยอดอีกดูดิ
เฮ้ย
มันหนุกดีตอนดูดอ่ะ
<laughs> ชอบชอบ
ชอบตอนดูด
เฮ้ยมีงานออกมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
จ่ายแบงค์ร้อยไปไม่ได้อะไรเงี้ย
กำลังใส่น้ำร้อนอยู่ทุกคนตอนนี้ทุกคนครับมันเจ๋งมากคือต้องขอบคุณพี่บี้นะส่งเครื่องอันนี้มาแต่มะนาวทำผิดรสชาติไปนะเครื่อง
สแกนทิ้ง
เจ๋งเจ๋งเพราะพี่บี้ไม่อยู่เอ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้นี่50เลยเหรอ
พรีเมียมหรือเปล่า
อ่ะชิมดูดิ
โอ้
นิดนึงรส
ต้องเป่า
มันอาจจะเป็นสูตรใหม่ของตะภาพบิน เป็นไง
ก็อร่อยดีนะ
น่าลืมต้มน้ำอ่ะ ไหนชิมน้ำซุปดิน้ำซุป
ต้มยำ
พอแล้วพอแล้ว
น้ำร้อนป่ะ น้ำร้อนน้ำร้อน
เครื่องพังปะเนี่ย
ไม่พัง
ให้เหรอหรือมันเอาซองไว้ข้างล่างวะ
อยากกินมากอ่ะ
เอ้ยมาเครื่องปรุงมาแล้ว
ทำไมไม่ใส่ให้มาเลย
อยากกินลิ้นจี่โซดา
คือตัวนี้เครื่องพังปะเนี่ยทุกคน
แต่อันเนี้ยน่าจะอร่อยเพราะว่ามันทำง่ายลิ้นจี่โซดา
เงินน่ะเงินน่ะเร็ว
แค่ลิ้นจี่กับโซดา
กำลังเติมโซดา
เออเห็นไหมเท่ว่ะมีตู้อยู่หน้าบ้านด้วยทุกคนมากินกันได้นะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้เรากดไป3เมนูคือพังทุกเมนูแล้วนะ
ไม่อร่อยสักอันเลยอ่ะพี่
เออ
จะกดต่ออีกเหรอ
ดูดิ
เฮ้ยนี่ดูดีเห็นไหม
นี่แหละ
อ่ะดูก่อนเลยอย่าแกะดิถ้าบอกว่าดีอ่ะเอาดูก่อน ดูก่อนอย่าเพิ่งแกะ
ไม่ได้กินลิ้นจี่
เอาก็ลิ้นจี่ดิสั่งลิ้นจี่
นี่หอมมาก
จะพีคมากเลยเปิดปุ๊บจิ้งจกตายในน้ำเนี่ยคือแบบมีในตู้อย่างเงี้ยนะ
เออ
เป็นไง
อร่อยดีนะชิมดูดิ
เอ้า
อร่อย
ไหน
พี่เอกก่อนไป
เอ้ยอย่าเปิด
ผมว่ารู้สึกยังไงครับเนี่ย
ไปไหนอย่าไป
ไปพ่นต้นไม้
อร่อย
อร่อย
อร่อยลองเปิดดู
ทำไมลิ้นจี่เป็นสีนี้อ่ะ
ยี่น้ำปลาปลาร้าปะเนี่ยคือรสชาติมันแบบน้ำปลาปลาร้าที่เครื่อง
เครื่องพังปะเนี่ยทีมงาน
ขอแดงโซดาอยากกินแดงโซดา
ไม่เอาไม่มีตังใจมีไม่ครบขาดบาทนึง
ไม่เป็นไร
ติดได้ไหม
ตู้ไม่รู้หรอกขนาดใส่ไป10 บาทยังทอนมาเป็นร้อยเลย เอาแดงโซดาเด้อแดงโซดาเด้อ
นี่เหรียญอยู่นี่
อ๋อเหรียญอยู่นี่แดงโซดาเด้อ
พรีเมียม
นี่เห็นไหมเครื่องไม่รู้
เครื่องเงียบแล้ว
ฝากบอกบี้นะว่าอย่าเอาไปขายนะ
พี่บี้พี่บี้คุณบี้
เฮ้ยบี้น้องผม
อุ้ย
เฮ้ย
เราก็ซีโอเหมือนกันนะตอนเนี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ตู้นานไม่รอแล้ว
เดี๋ยวให้มันรอ100 วิ
อ๋อบาทเอ้ยโอ้โหน้ำแข็งเปล่าทุกคนแดงโซดา ลืมใส่โซดามาตู้
อ้าวก็ตามจ่ายไปบาทเดียวอ่ะจ่ายไปบาทเดียวอ่ะ
เอาพี่จ่ายเพิ่มดีเผื่อจะได้โซดา
เติมโซดาหน่อยตู้หยอดเติมโซดาหน่อยตู้
ไหนอะแดง
เติมไปแล้วเมื่อกี้เติมหยอดไปบาท
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห มันต้องอย่างนี้สิ
มันบนมันบน
โอ้
โอ้ยข้างบนกินได้ข้างล่างกินไม่ได้
โอ้โห
นี่อร่อย
ตัดนิ้วเถอะพี่ลองกินดูดิ
กระดกเลยยัง
ไม่ทันกินเลย
คือกินแก้วนี้เสร็จตัดนิ้วเลยนะทุกคน
แล้วแก้วนี้หนักจั
ตอนสั่งหวาน200
ใครสั่งไม่กล้าสั่งอ่ะเนี่ย
อะไรนะไอ้
อยากกินเหรอ
เอาก็ได้
พี่ว่าเมนูนี้น่ากดมะม่วงโซดา
20พอ
เอาใส่20เดี๋ยวก็ไม่ได้โซดาหรอก
ไม่มีเอาไปหมดเลยใส่ไป20พอ
เลยมึงขโมยเงินจากออฟฟิศกูปะเนี่ยมึงมีเงินเยอะจังวะนี่เวลาใส่เนี่ย
เฮ้ยเขาทำแล้วพี่เอกเขาทำแล้ว
อ้าวไม่ต้องให้มันดิแม่ง เครื่องมันไม่รู้หรอก
เขาทำแล้ว
ไอแม่งโง่
AI ไม่ใช่ไอ
กิน
อะไรอ่ะ
เอาพี่เอกอะ AI
เฮ้ยเอากูไปตู้เอ้ยเอาไป
ตู้พังพี่รู้
โอ้เหรอพี่ตัดออกแล้วตอนต่อยอ่ะตู้แม่งกวนดูดิผมด่ามันโดนของมาเลย
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งเปิดกินก่อนไม่ให้เกียรติเชฟเลย
กินปลอม กินปลอมดูดจริงเปล่า นี่คืออะไร อะไรอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ้านเป็นไรอย่างน้อยตู้มันทำมาแล้วทุกคนโอ้น้อยออกสุดท้ายต้องกินโอ้น้อยออกสุดท้ายต้องกินโอ้น้อยออก
เฮ้ย
มาดำไอ้ยอย่าเนียนมึงดำโอ้น้อยออก ขาวออก
โอ้
ดูทรงแล้ว
คนแพ้กิน เป่ายิงชุบชุบชุบ โอ้น้อยสุดท้ายต้องกินคนแพ้กิน
กินเลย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 
ฆ่าฉันฆ่า
กึบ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 
โอ้ยไปเลย
โอ้
เชี่ยลิ้นชาเลยอ่ะ
ตอนนี้มันมีบางอันที่กินได้กับอันที่กินไม่ได้มีอันกระเทียมดองอร่อย
ไม่อร่อย
มึงดูเกลือเครื่องพังปะเนี่ย มึงดูเกลือเกลือ เกลือ
น้ำตาล
เกลือ
พรีเมียม
ต้องมีพี่ว่ามันต้องมีเว้ย
สวรสน่าสนใจสุดแล้วชอบกินอยู่ด้วยเฮ้ยยังไม่ได้กดเลย
ระบบสัมผัส
รู้
เฮ้ยยังไม่หยอดตังค์เลย
ไม่ได้จ่ายตังค์เลยเฮ้ยแล้วเมื่อกี้อะไรกูปั๊บกูปั๊บพี่เห็นปะ
เออพี่เห็นเหมือนมือคนว่ะ
ทีมงานเขาปะเดสกา
ไอ้มา
ไอ้มาร์คไอ้แมน
เฮ้ยมาแล้วเมื่อกี้สั่งสาวรสไม่ใช่แล้วนี่สาวรสเหรอ
อะไรอ่ะอะไร
นี่ข้าวเหนียวมะม่วงปะเนี่ย
เฮ้ย
มีช้อนให้ด้วย ไม่เมื่อกี้สั่งสาวรสโซดาไหนโซดาไม่รู้เขาทำให้กินแล้วอยากลองเฮ้ยแตงโม โซดา โซดา สาวรสอยู่ไหนสาวรส
อยู่ไหน
เฮ้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วอันนี้มีวาซาบิเพิ่ง เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย เฮ้ยไอ้อัน พี่พิมพ์ลองกินดูอร่อยอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นเลยไม่รู้ว่าพี่อร่อยไหมนะแต่หนูอร่อย
พี่กินแตงโมอยู่นะ
ลองกินดู
ข้าวหลามเข้ากับวาซาบิอยู่นะ
อร่อยอ่ะ
ทุกคนครับผมว่าในนั้นน่ะมีคนอยู่ผมเห็นมือคนแป๊บๆทุกคน
อร่อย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 เนาะอร่อยเนาะ
ไอ้มาร์คไอ้แมนเมื่อกี้ผมเห็นตอนไอ้แป้งสั่งไว้ไม่มีมือคนยื่นออกมาผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้แมนกับไอ้มาร์คพี่บี้ส่งมาแกล้งว่ะ คุณแกล้งผิดช่องแล้วคุณบี้สกาผมจะเทแป้งอัดในตู้มันพังไปเลยพวกนี้ก็ยังจะกินกันต่อเนาะรู้ว่าเขาแกล้งเนี่ย
อร่อยอร่อยโอ้ย
อยากกินเป๊ปซี่ปั่น
ขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อย
ตั้งหยอดหลอกหยอดหลอกหยอดหลอก หยอดหลอก
หยอดหลอก
สแกน
อะไรวะ
จ่ายจ่ายไปจ่ายไปจ่ายตังค์จ่ายตังค์เฮ้ยเสียงเครื่องด้วยว่ะ
ทำไมเสียงมันเหมือนเครื่องแบบว่า
อะไรบ้านเราอ่ะ
เฮ้ยเป๊ปซี่ปั่นพร้อมแล้ว
น่ากินจังเลย
กำลังจะเสิร์ฟใหม่แล้วใน5
4 3 2
1เป๊ปซี่ปั่นมา ซี่ปั่นมา
ไอ้มาร์คมึงโดนกูแล้วไอ้มาร์ค
ออกมาเลย
ไอ้แมนไอ้แมน ไอ้แมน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 พ่อ
ประสิทธิโชค
เละเละเลย
ห้ามเทผมเห็นผมห้ามแล้วผมบอกว่าอย่าทำมันทำเมื่อกี้
หนูทำพี่
เราหรือเปล่า เอกไอ้บ้า ไอ้บ้า โอ้อยากให้ผมไปตั้งตู้ที่ไหนคอมเมนต์บอกนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับกดติดตามนะครับช่องบี้เดอะสกาด้วยครับขอบคุณ Epic Time นะครับผมวันนี้ได้มาตั้งที่ตู้ที่นี่นะครับ
พี่บี้พี่บี้คะพี่บี้
อุ้ยอร่อยไหม
อร่อย
อุ้ยอย่าเลยปวดฉี่แล้ว
ให้หายเหนื่อย
ปวดฉี่แล้ว